สวัสดีครับ วันนี้พามาชม ลูกปลาช่อนตอนกลางคืนนะครับ มาดูว่าพวกเขาจะอยู่กันยังไง มันกินอะไรถึงได้สวยจัง เดี๋ยวพามาชม นี่คือลูก พ่อแม่ อันนี้คือตัวผู้นะ ตัวผู้ ชัดเจนเลย กลางคืนออกมาอย่างชัดเจนเลย ลูกเขาก็จะแหวนจะอยู่ใกล้ๆนะ ใกล้พ่อเขา เพราะพ่อเขาแมนมาก เขามั่นใจว่าพ่อเขาปกป้องเขาได้ นะครับผม ก็จะประมาณนี้ ฝั่งนู้นอยู่ไหน ฝั่งนู้นเป็นยังไง อันนี้ตอนกลางคืน ชืบ ชืบ ฝั่งนู้นเป็นยังไงฝั่งนู้น ฝั่งนู้นสามัคคีหน่อย สามัคคีหน่อยฝั่งนู้น ชืบ ชืบ ออกมาอยู่ไหนกัน ชืบ แหมไม่ห่างลูกเลย แม่ไม่ห่างลูกเลยนะ ไม่ห่างลูกเลย เปิดเผยตัวตนอย่างชัดเจนนะต้องแบบนี้สิ อย่างนี้ก็เรียกว่าเปิดเผยมาเลยเปิดเผยให้เห็น แม่ตัวเป็นๆเนี่ยแบบนี้นะสิมันถึงจะถูกต้อง เปิดเผยตัวตนมาให้ชัดเจนเลยนี่แหละแม่ ต้องอย่างนี้ เปิดเผย